ค่ะท่านผู้ชมแอดมินสวัสดีเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ รวมเลขเด่นแอดมินเด้อค่ะเด้อรวมเลขเด่นทุกสูตรนะคะของแอดมินหนูน้อยสำหรับท่านใดที่รอนะคะเนาะมาดูในคลิปนี้นะคะ รวมในคลิปนี้นะคะ เลขเด่นแอดน้อยสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางฝากคือเก่าเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบคลิปวิดีโอชื่นชอบแนวทาง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะพอเป็นกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะท่านใดสนใจเข้ากลุ่มน้ำโมเนาะค่ะเนาะแอดไลน์สแกน QR code นะคะแอดไลน์สแกน QR code แล้วก็อย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาแอดมินสรุปบ่เข้าเด้อค่ะเด้อขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อค่ะเด้อแอดมินกะบ่หมานคือกันท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมารูด8ท่านผู้ชมรูด8ตัวเดียวเลย ไม่มาสักตัวเนาะค่ะเนาะเลขมาต่ำท่านผู้ชมเลขมาต่ำแห้งเอาสำหรับมื้อนี้มาเก็บเกี่ยวข้อมูลกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับสูตรแรก สายรูดนะคะ เด่นสายรูดงวดที่ผ่านมาหลุดนะคะงวดนี้ได้เด่น3กับ4นะคะสำหรับเด่นสายหูดนะคะลาวพัฒนา ต่อมาค่ะท่านผู้ชม ต่อมาสูตร4นะคะลาวสูตร4งวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะเด้อเด่น2สูตรหลุดหมดเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสูตรนี้นะคะท่านผู้ชม สูตรนี้แอดมินว่างมาจักงวดละท่านผู้ชม ยังบ่มาจักงวดท่านผู้ชม วางมา5งวดแล้วนะคะ วางมา5งวดแล้ว ยังประกบคู่กันไม่ได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปก่อนเด้อค่ะเด้อต่อมาเป็นเด่นชนเด่น4สูตรนะคะ เด่นชนเด่น4สูตรงวดที่ผ่านมา เข้าแค่เด่นนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเข้าแค่เด่นนะคะ เข้าแค่เด่น สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 เข้าแค่เด่นนะคะ สูตร 4 หลุดท่านผู้ชม สูตรที่ 4 หลุด งวดนี้นะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะงวดนี้มีเลขชน 0 6 5 จะมาแค่เด่นหรือว่าจะมาคู่ ต่อมาลาวสูตรที่ 1 นะคะ สูตรประกบคู่สูตรที่ 1 นะคะท่านผู้ชม เด่นลาวสูตรที่ 1 ประกบคู่งวดที่ผ่านมา เด้งทั้งบนและล่าง มีท่านใดตามบ่ท่านผู้ชม สูตรนี่งวดที่ผ่านมาแอดมินกับบ่ได้ตามเด้อท่านผู้ชม เห็นเลขมันต่ำโพด มันบ่งามไหมท่านผู้ชม เด้งทั้งบนทั้งล่าง 2133สำหรับงวดนี้ท่านผู้ชม ประกบคู่ได้ 13 14 15 23 24 25 33 34 35 นะคะ เลขก็ยังต่ำอยู่ดิท่านผู้ชม ต่อมารวมเลขเด่น 6 สูตรนะคะ รวมเด่น 6 สูตร เด่นเดินดีได้เด่น 3 4 5 เลขติด ได้เด่น 8 5 2 2 ตัวมาตัวได้เด่น 4 กับ 0 นะคะ 2 ตัวสูตร 2 ได้เด่น 5 กับ 6 ไม่มาด้วยกัน 2 กับ 7 นะคะ เป็นเลขเด่นที่มาได้ 1 ถึง 2 ตัว แต่จะไม่กอดคอกันมานะคะท่านผู้ชม 2772 เป็นเลขดับคู่บนล่างเด้อค่ะเด้อ หลักร้อยงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อท่านผู้ชม ได้เด่น 2 3 4 เลขยังต่ำอยู่ดิท่านผู้ชมงวดนี้ แม่ FC ได้เด่น 0 9 8 มื้อนี้แอดมินมัก 4เด้อค่ะเด้อ ชอบ 4 กับ 6 ฟันรูด 4 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เลขติดบ่ท่านผู้ชม เลขติด เลขติดเดินดิท่านผู้ชม หลังจากที่หลุดไปหนึ่งงวดกลับเข้ามาแล้ว เข้าไปที่เด่น 3 ถ้าสูตรเดินต่อ 852 เด้อท่านผู้ชม ถ้าสูตรเดินต่อเด่น 852 ตัวไหนจะมา 2สิมาอีกบ่ท่านผู้ชม ต่อมาเด่นตารางนะคะ ไม่มี4ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกล่าสุดงวดที่ผ่านมาเข้าที่เด่น3นะคะ งวดว่าหนึ่งหันไปเร่งใส่8กับ4วันนี้ท่านผู้ชม มา3นะคะ งวดนี้ท่านผู้ชม ได้เด่น0 4 5 9ตรงกับเลขมักอีกแล้วท่านผู้ชม มัก4 4 9โอกาสกวดคว้ากันมาได้เด้อท่านผู้ชมงวดนี้มื้อนี้แอดมินมัก4เด้อท่านผู้ชม49บ่ท่านผู้ชม49 45 40ได้เด้อค่ะเด้อ49 45 40แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ไม่มี4ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนะคะ เด่นตาราง ต่อมาสูตรนี้ท่านผู้ชมสูตรนี้แอดมินได้เฮ็ดคลิป ลงไห้แล้วเด้อค่ะเด้อแต่ว่านี่ แอดมินปรับ สูตรประกบคู่เพิ่มให้อีก1สูตรนะคะ เลขเด่น3 4 5ท่านผู้ชม สูตรนี้เดินดีมาก แอดมินเอาประกบคู่ใส่กับสูตรใดมันกะบ่เข่าไหมท่านผู้ชม มันเข่าบ่ที มาที่นี่แอดมินก็เลยลองเอามาประกบใส่กับสูตรหลักร้อย สูตรหลักร้อยนะคะ วิธีทำตามนี้เลยนะคะ แม่สูตร ลองเบิ่งท่านผู้ชมวันนี้เลขมันชนกันเลขมันสิมาเบิ่นบ่ สิมาเบิ่นอีกบ่ท่านผู้ชม3344 3344เบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เลขมันชนกันท่านผู้ชม เลขมันชนกัน ต่อมาดับร้อยนะคะท่านผู้ชมดับร้อย ดับเอาอยู่7งวดติดแล้วนะคะท่านผู้ชมดับร้อยดับเอาอยู่7งวดติดแล้ว งวดนี้ได้ดับ3นะคะ3มันชนกับเด่นหลายๆสูตรดิท่านผู้ชม3มันชนกับเด่นหลายๆสูตรมันจะมาลักใดท่านผู้ชมงวดนี้ เลขเด่นแอดมิน เด่นมากนะคะวันนี้เด่นมาก3 4 5 6เด้อท่านผู้ชม3 4 5 6แอดมินเห็นเลขมันชนกัน หลายๆสูตร สูตรนี้นะคะ ก็เดินดีเหมือนกันนะคะ สำหรับเด่นลาวสูตรนี้ สูตรนี้ก็ติด 4 ติด 6 ท่านผู้ชม ติด 4 ติด 6 แอดมินมัก 4 เด้อค่ะเด้อ สายวิ่งสายรูดฟัน 4 นะคะ 4 แขนแขนโลดท่านผู้ชม มักนำบ่ท่านผู้ชม สูตรนี้ก็เดินดีนะคะ เด่น 3 ตัวติดลาวพัฒนาไปได้ทั้งบนและล่างนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่เด่น 1 นะคะ งวดนี้ได้เด่น 7 4 6 สูตรนี้แอดมินจะบ่ค่อยได้วางปานใดเด้อค่ะเด้อ คลิปสั้นแอดมินบ่ได้วางเลยท่านผู้ชม จะวางเฉพาะคลิปยาว สำหรับเด่นลาวสูตรนี้นะคะท่านผู้ชม จะบ่ค่อยได้นำเสนอดอก พอเอาขึ้นเวทียามใดมันอยากจะหลุดแหมท่านผู้ชม ไคแน่แต่วางถิ่มไว้ถ้าเบิ่งผู้เดียวท่านผู้ชม มันจั่งเข้า งวดนี้ได้เด่น 7 4 6 นะคะ ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าเจอกัน รวมลาวพัฒนาสามสำนักนะคะ พ่อกม. 10 ปู่สังขะ แล้วก็แม่นางนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ